สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลูกติดเด้อ
พ่อใหญ่สำริดครับ
มื้อนี้เฮามาเข้าครัว
เข้าครัวคือเก่านะครับผม
แม่น
มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูหยัง
เมนูต้ม
ต้ม
แม่น
มื้อนี้จะได้กินต้มไก่นะครับผมพี่น้อง
ต้มไก่
ต้มไก่บ้าน
ซื้อมา150 บาท
150 บาทครับ1ตัวต้มไก่บ้านนะครับเอามาสับไก่ไว้แต่ต้ม วันนี้ <laughs> ไป ภารกิจมาแล้วไปเจาะเลือดมาแล้วครับผม ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับไปเจาะเลือดมาก็จะได้มากินกาแฟนะครับ เพราะว่างดอาหารงดน้ำงดอาหารตั้งแต่6 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะคือตั้งแต่ก่อนนอนน่ะล่ะ ก่อนนอนก็บ่ดื่มน้ำนะครับบ่ดื่มน้ำบ่
เรียบร้อย
ไปตรวจเรียบร้อยนะครับโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไกลนะครับ3 กิโลนะครับขี่มอไซค์ไป แต่มันขี่รถยนต์ไปเนี่ยโอ้ยพี่น้องยังบ่ได้มาดอกซ้ำนี่
บ่มีบ่อนจอด
แม่นมอไซค์จะได้ไปจอดอยู่ทางหน้านะครับแต่ว่าก็เสียวบ่มีหมวก <laughs> เรียบร้อยมินตราก็ฟักนั่นเรียบร้อยแล้วจะ ไปหาเก็บเครื่องที่มิน บ่
เมื่อวานลืมซื้อหัวสีไข่
กระเป๋าคือห้อยดากคือแท้วะ ปาดคือเท่เลย โอ้ข่อยบ่ได้รู้เลยว่ากระเป๋านี่เขาห้อยดาก
หอยด่างหอยใส่ก็หอยไปหมด
ห้อยได้ติ
แล้วแต่มันสิบ่อนหอยเนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งกระเป๋าห้อยดาก <laughs> กระเป๋าเอกสารเพิ่นนะครับผม ก็จะสังเกตในคนต่างด้าวคนหยังจังซี่เพิ่นจะบ่ขาดก็คือเอกสารพวกเป็นพาสปอร์ตเป็นบัตรอิหยังต่างๆเขาเจ้าจะ ถือว่าสำคัญมากอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ เว้าเรื่อง สุขภาพแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เมื่อเช้านะครับที่ผมตื่นขึ้นมาผมก็มาเช็คตัวเอง เดี๋ยวเบิ่งกัน ผมถ่ายรูปไว้อยู่ นะครับ ผม วัดความดันแล้วก็ วัดความดันแล้วก็วัด เบาหวานนะครับ เบาหวานนะครับ เอา เบาหวานได้108นะครับ ความดันได้100 125นะครับ100 125 125 83 88นะครับผมความดันครับถือว่าปกตินะครับทุกอย่างปกติ กินข้าวกินน้ำได้ปกตินะครับก็ไปรับยาก็รู้ว่าหมอจะเตือนนะครับอาจจะเป็น4 เดือนที่เขา อาจจะได้ลดยานะครับผม
เก็บผัก
เป็นมินตา
ผักที่พี่น้องบ่เคยกิน
จะไปเก็บผักหยังเนาะ <laughs> โอ้แกงมื้อนี้เนี่ยแกงต้มแกงไก่ เป็นจั่งใดฝนตกคัก
เออ
กบ
บ้าโถ
อ๋อ
เบิ่งน้ำเปลี่ยนสีมาเลย
น้ำหอย เบิ่งหอยหอยน้อย อันนี้ก็บักหอยเท้าๆครับ อีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้บักโอ้น้ำเต็มตัวนี้ อันนี้ที่เบาะหอยน้อยนะครับนี่
เออเบิ่งกบ นี่ไงผักที่เราเก็บน่ะ
นี่จะมาเก็บใบชานะครับ ใบชาใบใส่อันนี้โอ้งามเด้อ งามงามงาม
งาม
ใบชาที่เอามาปลูกจาก
เก็บเรื่อยๆ
เอามาจากไชยะนะครับมาปลูก เบิ่งกบเป็นจั่งใดนี่คือเสียงตุบเต็บตุบเต็บนี่ โอ้บักใหญ่เลยครับผม ยังมีแต่บักใหญ่เอฟๆบ่อนี่จับไปกินเหล้า3ตัว กบ150แต่ว่าบ่ครบ150ดอกครับมันก็ตายแน่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งอันต้นแค่
มันกินกันเนาะ
ยอดแค่นะครับ เก็บดูๆนี่แห้งแตกแห้งงาม
อืม
พูนไปทางพุ่นในบ้านตะอุ เบิ่งหมากลิ้นไม้ของเพิ่นกำลังจะออกนะครับ เพราะว่าส่วนหมากลิ้นไม้ผม ก็พอปงยอดแน่ละ ปงซ่อมดอกแล้วคันบ่จับหมาก ผมจะ บ่ไว้เลยครับจะกำจัดเลย ตัดออกมันหก จะปลูกถั่วปลูกแตงกินดีกว่า พื้นที่แถวนี้นะครับผมจะปลูกหมักถั่วหมักแตงนี่ ในบริเวณนี้ โอ้ได้หลายเลยนี่แม่น
ได้หลาย รอบนี้ได้หลายอยู่
มันแห้งแพมันเอาเบิ่งเดี๋ยวก็จะไปขยายให้ เอาไปขยายปลูกใส่แบบนี้มันก็เหมาะอยู่เด้นี่มันก็มักอยู่เด้นี่ ปลูกใส่กะละมังก็คือมีดินปลูกเนาะ
ไปได้เต็มซ้ำ
ไปทำกับข้าวกัน นี่นะครับคือใบซ่า ต้นซ่าว่าท่าน อยู่บ้านพี่น้องมีบ่ครับต้นแบบเนี้ยนะครับทั้ง หน้าใบจะเป็นสีเขียวแต่ว่ากลับด้านมาทั้ง ล่างใบเป็นสีม่วงนะครับเรียกว่าใบซ่าว่าท่าน แล้วก็จะมา นิยมเอามา ปลูกเอามาใส่แกงไก่นะครับมื้อนี้จะแกงไก่ใบซ่าสู่กินนะ พันตะไคร้ <laughs> ไปเล่มมาตะไคร้มันจะไหวนะครับผม
บ่มีแล้ว
ปลูกไม้แล้วก็รอสักระยะหนึ่ง
รอโดนอยู่เด้ ก็มันสิเป็นเนาะ
มานี่ก็ มา ลุยกันเลยนะครับผม นี่ละสิ่งไหนที่ทำไม่ถูก บ่ต่อเนื่องนะครับ ปลูกได้แต่ถ้าไม่รักษามันก็หมดเป็นคือกันนะครับ เบิดทุกอย่างทุกอย่างมีการหมดเฮาต้องหามาเติมเรื่อยๆ สูตรของมินตานะครับจะเอาไก่มาใส่หม้อเลยเห็นบ่
แม่น
ล้นๆเลยบ่ได้ใส่หยังในหม้อบ่
บ่
อ๋อเอามาใส่หม้อแล้วก็คั่วใส่น้ำมันบ่
บ่ใส่
บ่ใส่น้ำมัน ปกติจะเคยเห็นเราใส่น้ำมันนิดนึงเนาะ อันนี้ สูตรแกงไก่นะครับอันเอื้อนว่าแกงไก่ของสาวมินตา จะเอาไก่มาใส่หม้อแล้วก็คงจะมาล้วนซะก่อน
ยังหัว
หัวบ่ใส่ติ
หัวจักหน่อยจังค่อยใส่
เอา <laughs> หัวก็ปีนจักหน่อยค่อยใส่ว่าซั่นแล้วว่า
แม่น
มีสูตรของเราอยู่เด้ เราเอาไก่ใส่หม้อไว้แล้วแล้วก็มาเก็บผักครับผมพี่น้องมาเด็ดยอดผัก มาทำยอดผัก ผักใบซ่านะครับ ใบชางามงาม
อันนี้เราต้องต้มดนดนกว่ามันสิเปื่อย
อันนี้มันบ่เปื่อยง่ายเห็นบ่ ก็ใบนี่เป็นแข็งๆเนาะครับ ก็ถ้าเบิ่งแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นดอกไม้จักต้น อิหยังจักอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าเหมือนกับว่าเคยเห็นอยู่
บ้านผู้ใดมี ขอคอมเมนต์มาได้เด้อจ้า
มินตาจะไปขอ <laughs> มาแกง
แม่น จะไปขอมาแกง
มาแกงใส่อันใบซ่าว่าซั่นเพิ่นเอิ้นใบซ่าแกงไก่ใส่ใบซ่าแกงไก่บ้านครับ150 บาท มาเบิ่งสาวมินตาเลยครับเฮ็ดอีหยังไว้นี่ เพิ่งเฮ็ดกับข้าวนะครับ
ทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้งซักผ้า
ซักผ้านำนี่อันนี้ซักผ้าให้ผัวนะครับ ทางเพิ่นนี่ซักผ้าเจ้าของ ซักผ้าเจ้าของเพิ่นจะมักจะมาซักอยู่ไอ้กะละมังนะครับ นี่กะละมัง เป็นหยังเจ้าคือมักมาซักกะละมัง
มักแบบนี้มาแต่น้อยเลยดิ
มักแบบนี้มาแต่น้อย คือบ่มีตู้ซักคือบ่ไปใส่เครื่องซักผ้า
มีแต่เอาอันไปใส่ปั่นซื่อๆ
อ๋อไปใส่ปั่นซื่อๆเจ้าย่านผ้ามันยืดบ่ อ๋อเพิ่น
ย่านมันซักบ่ร้อน
โอ้ย่านซักบ่ร้อน
แล้วก็อีกอย่างหนึงก็ย่านผ้ามันยาน
เออย่านผ้ามันย่าน
แม่น
ป้าดพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งอันดากพ่อใหญ่สำลิด กางเกง <laughs> ตัวนี้เบอร์ CL40 นะครับผม ตัวนี้รีไวนะครับ เป็น10 ปีแล้วล่ะนี่
บักใหญ่ๆเด้เนาะดากว่าใหญ่
10 ปีก็บ่ยังบ่ขาดนะครับผมเอามาไว้ถ้าใส่ไอ้ตัดหญ้า <laughs> นี่แหละครับก็คือเฮาจะเฮ็ดงานหน้าเดียวก็บ่ได้ก็คือเฮ็ดงานหลายนี่เอิ้นว่าเฮ็ดงานหลายหน้าเนาะ เฮ็ดอันนึงไว้แล้วก็แล่นใส่อันนึง
มันแล้วพร้อมกัน
แล้วก็แล้วถ้าแล้วแล้วก็สิได้พักผ่อนนะ
แม่น
ทั้งหม้อก็ฟดบึบๆๆๆๆพุ่นล่ะ นี่คือชีวิตสาวมินตรา มึงหม้อครับพี่น้อง หม้อฟด <laughs> หม้อต้มเราต้มไก่ไว้ ฟดไอ้ ปุ่มอันเกือบล้นหม้อ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โอ้ยอันนี้ยังลืมไปเอาไปล้างเนาะพี่น้องโอ้ย
เอาเรื่องมาไปล้างเอาไป
ล้างก่อนเนาะ ว่าสิเอาใส่แล้วเด้บ่ล้างแล้วบ่เด้
<laughs> ฝนตกใส่เบิดขึ้นอยู่ฝนก็ตกดีดี ตกคักตกแน่ครับพี่น้อง เนี่ยเอาล้างก่อน อันนี้เป็นโซนหลังบ้านเฮานะครับผม จะมีห้าวตากผ้าด้วยนี่โอ้ไปพุ่นตากผ้าในบ้านถ้า ย่ำ บ่มีฝนก็ออกไปตากข้างนอกนะครับอันนี้ตากเบิดมื้อบ่เปียกนะครับผม
โอ้ยบ่มีทางเอาไปตากข้างนอก
บ่ไปตากจักเทื่อ
ส่วนมากตากแต่อยู่นี่ บ่ต้องว่าเอาไปตากข้างนอก
แม้นถ้าต้องการแห้งเร็วเฮาก็บ่ได้ รีบด่วนไปไสตากลมเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งเราก็ปั่นแห้งแล้วมันบ่ต้องเอาไปตากแดด
แม่นเฮาตากลมดีกว่าตากแดดเพราะว่าตากแดดเฮ็ดเนี่ยให้ผ้าตายสีเร็วเนาะ
อืม
อ้าวเรียบร้อยล้างผัก
ล้างแล้วเราก็มาใส่น้ำฟดมาแต่โดนแล้วเนาะ
<laughs> น้ำฟดแล้วก็ผักใส่เลยครับซ้ำหนึ่งมันสิเหลือหลายปานใด
ยุบมาน้อยเดียวก็
ยุบอันนี้บ่ค่อยยุบหลายเนาะเพราะผักอันนี้มันนานเปื่อย จะเป็นเนื้อผักที่ เปื่อยยากนะครับ
แม่นเราต้องต้มโดนๆคือหนังควายนี่แหละ
ปาด แห้งหยาบแห้งแซ่บเนาะแม่นบ่
แม่น
แห้งหยาบแห้งแซ่บคือคนบ่แห้งแก่แห้งแซ่บแม่นบ่
แม่นยิ่งแก่ยิ่งมันยิ่งแก่ยิ่งแซ่บ
ยิ่งแก่ยิ่งมัน มินตาเรามันตลอดเดะครับพี่น้อง <laughs> มินตาว่ามันว่าซั่นครับพี่น้องโอ้ย
เพิ่นน่ะ
สอบถามมินตาได้เด้อ
เบิ่งอันเราปิ้นไก่ขึ้นมา
เบิ่งครับนี่เบิ่งตัวไก่
น้ำเริ่มเปลี่ยนสีม่วงแล้วพี่น้อง
เปลี่ยนสีคนให้มันเบิ่งอีกกันนะ ไก่บ้านตัวนึงเลยครับใส่เที่ยเดียวโลดนะครับ
แม่นตัวบ่ใหญ่ดอกตัวน้อยๆ
ตัวไก่น้อยตัวนึงมาแกงแล้วก็จะกินสองเทื่อนะครับพี่น้อง
แม่น อันนี้น้ำแห้งก่อนผักบ่เปื่อยเทื่อเดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำอีก
มาเติมน้ำอีก เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้นะครับเมน
แม่นู
แกงไก่ใส่ใบชานะครับผม
แม่นแล้ว
ก็ จะ ทำอาหารมื้อนี้ก็จะกินข้าวกินน้ำก็ให้เสร็จก่อน ให้เสร็จประมาณ บ่เกิน9 โมงนะครับเพราะว่าผมก็จะ
แม่น
ได้ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อีกรอบนะครับเพราะว่าไปเจาะเลือดแล้วนะครับ
แม่น
ไปเจาะเลือดยังบ่ทันเอานี่ออกมาโชว์ซื่อๆมันที่จริงมันก็แห้งแล้วล่ะ จะกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะไปที่ไปฟังคำ วินิจฉัยของหมอนะครับ คือไป เจาะเลือดไว้แล้ว คือเป็นการตรวจของ ทาง ระบบของเขาเจ้า อ่ะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน สบายดี
สวัสดีครับ